คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เมื่อวานเนี่ยเขาก็พูดถึงกันเยอะนะคะบอสกันไงบอสดาราคุณผู้ชม
ค่ะ
มีความคืบหน้าแล้วนะคะเกี่ยวกับคดีดิไอคอนค่ะคือเมื่อวานนี้นะคะเหล่า16บอสเนี่ยถูกนำตัวขึ้นศาลนะคะซึ่งก็หมายถึงก็มีคุณบอสกันกันตถาวรด้วยผู้สื่อข่าวเขาไปสังเกตการเขารายงานบอกว่ามีครอบครัวมารอให้กำลังใจแล้วก็มีแบบการกอดกันด้วยคุณผู้ชมเห็นรถคันนี้ไหมรถคันนี้แหละค่ะ16บอสเข้ามามีบอสกันด้วยนะคะที่ห้องพิจารณาคดีนะคะ704ศาลอาญารัชดาค่ะมีการนัดสอบคำให้การและก็ตรวจพยานหลักฐาน2คดีด้วยกันนะคุณผู้ชมคือคดีฉ้อโกงและคดีฟอกเงินค่ะโดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะคะนำตัวบอสทั้ง16คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยนะคะนี่คือบอสกัน
ค่ะ
ก็เหมือนภาพแบบว่ากำลังแบบยืนดูผอมลง
ผอมนะ ค่อนข้างผอมเลยดูจากเงาหน้าเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง
ใช่ นะคะซึ่งระหว่างการนำตัวจำเลยเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีนะคะผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์นะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าบอสกันรวมไปถึงบอสชายท่านอื่นก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยขณะที่บอสผู้หญิงอะคุณผู้ชมเขาบอกว่าร้องห่มร้องไห้เลยเดินมาปุ๊บก็เฮ้ยร้องไห้แบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ในขณะที่เขาบอกว่ามีคนมาให้กำลังใจด้วยเนี่ยคุณผู้ชมด้านหน้านะคะ
ค่ะ
ผู้สนับสนุนบริษัทดิไอคอนประมาณ200คนค่ะแล้วเขาก็บอกด้วยว่าบอสพอลมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มดี
อืม
ก็คือไม่ได้เศร้านะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าตัวบอสกันเนี่ยมีท่าทีที่สบายขึ้นกว่าตอนที่เดินเข้ามาอาจจะเครียดนะคะ
อาจจะปรับตัวได้บ้างแล้วเนาะ
ใช่ แล้วก็มีการพูดคุยกับครอบครัวค่ะซึ่งครอบครัวของบอสกันได้มีการกุมมือกอดแล้วก็ลูบหลังบอสกันค่ะมีจังหวะช่วงหนึ่งนะอันนี้ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่ามีคนเนี่ยเห็นครอบครัวซบไปที่ไหล่ของบอสกันแล้วก็ร้องไห้ร้องแบบเมื่อไหร่จะออกอะไรอย่างแบบนี้ด้วยความคิดถึงละคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนับตั้งแต่วันแรกนะคะจนถึงวันที่17ตุลาคมตั้งแต่วันแรกอ่ะคือ17ตุลาคม2517จนถึงวันนี้นะ
ค่ะ
บอสกันเนี่ยถูกนำตัวส่งเรือนจำเนี่ยก็5เดือนแล้วนะต้องบอกว่าเป็น5เดือนที่เจ้าตัวก็คือขาดอิสรภาพนะคะจากคดีมหากาพย์ดิไอคอนก็ต้องติดตามนะว่าเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกไป
อืม
เขาไม่อนุญาตให้ได้ถ่ายภาพคุณผู้ชมก็เลยเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าบอสกันเท่าที่เขาเล่านะก็ผอมลงเยอะเลย
ค่ะ ใช่
ก็ความเป็นอยู่นะ5เดือนนะในเรือนจำมันค่อนข้างลำบากนะ
บวกกับความเครียดด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เป็นห่วงคนข้างนอกด้วยอะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หลายอย่างค่ะคุณผู้ชมอะ